มหากับฆราวาส ผมจำได้เลยคลิปแรกท่านออกมา ไปบอกเขาว่าพูดหยาบ คนฟังก็จิตหยาบคล้ายๆกัน ท่านไปเปิดเขาก่อนเลย
คนตื่นธรรมแต่ธรรมไม่รู้ และไม่ได้อยู่โดยธรรม คนที่มาติดตามก็ประมาณว่าก็ชอบความหยาบคายพอๆกัน พูดง่ายๆว่ามีจิตหยาบนั่นเอง จึงมาชอบการพูดการแสดงอย่างนี้ ที่ออกกูมึง ซึ่งไม่ควรที่จะมาเผยแผ่ธรรมในลักษณะแบบนี้เลย
พอเขาสวนกลับมาอีอาอีอาแล้วจะฟ้องคนนี้เฮ้ยเฮ้ยสติท่านสติ
ขอกล่าวถึงสองประเด็นนี้ก่อน คือคำว่าเจ้าเด็กเมื่อวานซืน และคำว่ากูกูมึงมึง หยาบหรือไม่หยาบ ประเด็นแรกก่อน เจ้าเด็กเมื่อวานซืนเนี่ย ญาติโยมสาธุชนชาวพุทธหรือศาสนิกอื่น ได้ฟังแล้วเข้าใจว่าอย่างไร จะเข้าใจเหมือนเจ้าหนูแพรรี่พูดถึงอาตมาว่าท่านอุเทนท่านเพียงแค่เกิดนานกว่าเขาเท่านั้นเอง เขาก็เกิดที่หลังท่าน แล้วท่านก็มาดูหมิ่นเขาว่าเป็นเจ้าเด็กเมื่อวานซืนอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้เป็นความเข้าใจผิด ที่ไม่รู้ว่าปัญญาตาต่ำมากนะเจ้าหนูแพรรี่ตีความหมายไม่ออกเลย ในธรรมปทัตถกถา ธรรมบทได้พูดเอาไว้ไม่ใช่หรือว่า ผู้ที่ได้ชื่อว่าเถระไม่ใช่เป็นเพราะเส้นผมขาวงอกอยู่บนศีรษะนาชตานาปังกาเป็นต้นนะไม่ได้ชื่อว่าเป็นภิกษุ ไม่ได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิตประพฤติพรหมจรรย์เพราะเหตุแห่งการที่จะต้องสวมชฎาหรือไปนอนบนเปลือกตม ไม่ได้ชื่อว่าเป็นเถระในความหมายว่าเป็นผู้เสถียรมั่นคง เถระนั้น เพราะผมขาวงอกอยู่บนศีรษะ ที่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นเถระก็เพราะว่าผู้นั้นแม้ว่าอายุจะมากแล้วอยู่ในระดับของพระเถระก็ตามแต่ว่าไม่มีวุฒิภาวะในการพูดในการแสดงออก อย่างนั้นท่านจึงจะเรียกว่าไม่ใช่เถระ การวัดว่าใครจะเป็นเถระเสถียรมั่นคงเถระนั้น ขึ้นอยู่กับว่ามีวุฒิภาวะในการแสดงออกมากน้อยขนาดไหน ถ้าเป็นคนมีอายุมากแล้ว แต่กลายเป็นว่าวุฒิภาวะในการแสดงออกไม่มีเลย อย่างนี้เราก็ไม่เรียกว่าเป็นคนเถระเป็นคนแก่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่จริงก็ต้องมีวุฒิภาวะในการแสดงออกไม่ใช่หรือ ในการพูดในการแสดง ในความหมายของคำว่าเจ้าเด็กเมื่อวานซืนเนี่ย ก็คือเจ้าช่างไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาทำมาตั้งแต่ปีมะโวแล้วอาตมาเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะมาแสดงธรรมคลิปเมื่อครั้งก่อน พาดพิงถึงเบียร์คนตื่นธรรมแต่ทำไม่รู้ และไม่ได้อยู่ในธรรม ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเขียนบทความสี่บทความนั้น ทำหน้าที่ในทางปรปวาทะ กล่าวแก้ถ้อยคำของบุคคลอื่นที่มากล่าวกล้าวล่วงจ้วงจาบทำให้ในทำให้วิปริตเพี้ยนนี้มานานแล้ว ทั้งที่ชุกรรมปรับความเป็นให้ตรงว่าทำมานานแล้ว ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือทำมาตั้งแต่ปีมะโว แล้วพวกเองไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ว่าฉันเนี่ยทำมาตั้งแต่ปีมะโวแล้ว เริ่มมาตั้งแต่นั่นแหละใหญ่ๆเลยบิ๊กๆเลย ก็คือธรรมกายธรรมชโยโพธิลักษณ์คึกฤทธิ์อัชราวลีวงศ์สกล คฤหัสถ์ผู้บรรลุธรรม สุจินต์บริหารวนเขต แม้แต่ท่านววชิรเมธีที่เพิ่งเกิดกรณีขึ้นมาไม่นานมานี้ ก็ยังมาเขียนเห็นไหม ถ้ามีกรณีอะไรบางอย่างที่คน รู้อย่างตื้นเขินไม่รู้อย่างลึกซึ้งเนี่ย อาตมาพระมหาเถรจะออกมา ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน
ลืมไปหรือเปล่า ว่าเราเอาไม้ไปจิ้มรังผึ้งนะ พอผึ้งมันตื่นมันต่อยนะคันนี้ แล้วจะมาโวยวายไม่ได้นะ ลืมง่ายจังเลยท่านเอ้ย <laughs> เดี๋ยวช่วยเตือนความจำหน่อย เอาไม้ไปจิ้มก่อนน่ะไปจิ้มรังต่อน่ะ มันแตกออกมามันก็ไล่ฮุบเอาดีคันเนี้ย เป็นไงเจ็บปวดไหมล่ะอยู่นิ่งไม่ได้ร้อนรนเลยคันเนี้ย โดนต่อมันต่อยเข้าไป <laughs> โอ้ถ้าอยู่ดีๆใครเขาจะไปพูดถึงอ่ะ เรื่องมันจะเกิดได้ไง มันเกิดมาจากใครเกิดเพราะอะไร ทำไมไม่แงนไปดูตัวเองก่อน เราไปว่าเขาก่อนแท้ๆนะ เราไปว่าเขาก่อนเลยแหละ วันนั้นผมจำได้เลยว่าโอ้โห อยู่ดีๆก็ไปว่าเขาซะงั้น มันก็เลยแตกประเด็นมันผมบอกว่าอิจฉาเขาหรือเปล่า เกิดก็มาชี้แจงดีว่าไม่ได้อิจฉานู่นนี่นั่น ท่านก็บอกว่า เขาไม่มีอะไรให้น่าอิจฉา จะอิจฉาเพราะอะไรน่า แต่ทำไมแต่ก่อนเขาไม่มาก็ไม่เห็นจะมีอะไร นะท่านเป็นคนไปเปิดประเด็นเขาก่อนนะอย่าลืมล่ะ <laughs> อย่างนี้เรียกหาอนันตชัยเลยนะ <laughs> แต่มาจะโดนด้วยไหมเนี่ย <laughs> คนเราสาดน้ำใส่กันมันเปียก นะ เพราะอะไรต่างคนต่างสาดเนี่ยมันต้องมีคนเปียก เป็นความจริงอ่ะเป็นสัจธรรมด้วยเมื่อสาดน้ำใส่กันย่อมมีหนึ่งคนที่เปียกละ ใครจะหลบได้หรือใครไม่หลบแค่นั้นแหละ กรณีอย่าง คนที่สึกออกไปแล้วลูกตถาคต เห็นไหมเขาสึกไปแล้วเขามาตามหาผมกันใหญ่เลย คือผมก็ไม่โต้ตอบนะคือเขาไปเป็นโยมแล้วก็ปล่อยเขาไปเขาจะพูดอะไรกันเรื่องของเขาหมดหน้าที่ของผมละเขาไม่ใช่พระ แต่ยังเป็นพระด้วยกันก็จะเตือนสติกันอยู่ ว่าใครไปทำอะไรใครก่อน เรียงลำดับเหตุการณ์ดีๆนะ ผมจำได้เลยแม่นมากเลย ผมฟังอยู่โอ้โห มาแบบไหนเนาะนี่ มาบอกว่าตรงนู้นตรงนี้ไม่ถูกตรงนั้นคนนี้หยาบมาอย่างโอ้โหแรงเลยค่ะเนี่ย พอเขาตะเพิดหน่อยเดียวเองทำเป็นน้อยใจเลยอ่ะ งอแงแล้วค่ะเนี่ย ก็รู้อยู่ <laughs> ว่ามันเป็นไฟกับนิ้วไปจิ้ม <laughs> มือพองอยู่ไม่ได้กันเนี่ยร้อน <laughs> เห็นไหมทุกคน นั่นแหละการไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะดีที่สุด เห็นยังผลมันเป็นยังไง พวกชอบแสเรื่องชาวบ้านเขา นั่นน่ะเป็นครูเอาเป็นครูซะอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขามาก <laughs> พอไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาแล้วตัวเองจะมาโวยวายจะมาฟ้องเขาโถ่ นะ แฟร์ๆหน่อย คนเราจะชนะคนได้ก็แค่อยู่ที่ใจ ใจเราสงบใจร่มเย็นนะ ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก นะ ฝากไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นเคสนะตัวอย่าง เขาสอนของเขาอยู่ดีแล้ว เอาไม้มาจิ้มเขาให้ผึ้งแตกรังไปต่อยตัวเอง <laughs> เออาเออาก็ฟ้องเขาเนี่ยว่าตัวเองเสียหายเอ้ย ตื่น <laughs> ตื่นได้แล้ว <laughs> ฉันละยอมเลยเนาะคนเราเนาะโอ้ย อย่าบอกให้เงือดหลายถอนเจ้าของเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆนะ ดูเป็นตัวอย่างไว้นะคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานั่นแหละครูเลยแหละ คนไหนที่เขาดีก็ทำตามเขาคนไหนไม่ดีก็อย่าไปทำตามนะ นั่นแหละตัวอย่างเลยเห็นธรรมไหมล่ะเห็นชัดเจนเลยสว่างคาตาเลย <laughs> อยัมพทันตา ไปแล้วคุณโยม